โอ้มันความมันอีหลีเว้ย
เอ้า
มันมาเป็นมวยอีหลี
คนละเกตกันเนาะตึกดอกเพิ่มปลาเขาไง
เอาเขามาให้ได้เด้อ ผมมึงเศร้านี่แหล้วนี่
พยายาม
รักมาได้แต่บอกเด้อ นั่งขาซะก่อน
ที่จะเก่ง
โอ้ใหญ่นี่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขั้นเบ็ดมันน่ะ
อ่า
ใหญ่คักเลย โอ้มันอันนี้มึงแอดมาบ่ถึงหาเทื่อมั้งนี่
เชื่อยังกูบอกแล้ว
โอ้ยนึกว่ามันโม่ไอ้นี่นะ
อ๋อผมเป็นตัวน้อยเลย
มวยคนละเกตเลย
โอ้
บ่ต้องเร่งมัน
บ่เล่นครับ
ให้มันเบิดแห้งพุ่น
เรือที่
ลุงถ่าตักอันนี้ครับ
เออได้
บ่ได้ดอก
โอ้โห
คันเบิ่งตัวมันนี่จับเอาเลย
จับเอาบ่
จับเอา
ว่ามันบ่กัดมืออยู่บ่
ว้าจะจับเลย
<laughs> เอ็นยักษ์ปอนวะนี่อยู่ว่าเอ็นนี่
โอ้ยเราครับ ปีไก่
เทียก้อนอันนี้เขามาข้าพเจ้า
อ๋อชอบ บ่ใหญ่ดอกแต่มัน ดีงามอยู่ป่า
คือบ่กระชาก
ว้า เจอหลายเทื่อละปลาตัวนี้
ว่า
กายทรงตุ่
โอ้
เตรียมตักครับเตรียมตัก
ป๊อก
โอ้โห
ตรงนี้คือว่ามาฮอดที่ไหน
มันเก่งแอดหมายเลขหนึ่งนี่นี่ในล่างนี่นะ
บอกแล้วสุดที่บ่ดึงเดี๋ยวบ่เฮิงว่ะบ่เกินห้าเที่ยวยังบ่ถึงห้าเที่ยวแล้วมันบ่ก๊อก
ประมาณ4-5เทื่อนี่แหละ
สามเที่ยว
นั่งเบิ่ง
มันนักอยู่ถ้ามันมีห่า
ฝืนมันไรเดี๋ยวสิรุดตีรัดไปแล้ว
มีไปด้วย
ฝืนมาได้แล้วคือเดียวก่อนเห็นบ่ ไก่สิเบิดแห้งล่ะรุดไปแล้ว
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเบิดแห้งเองแล้ว
มันเขาจะเอา
บ่เกิน10 นาทีดอก
บ้านคืนมันบ่ได้
มันยังแห้งเลยฝืนมันเนาะเงือกสุดท้ายมัน
ครับอย่างเขาเป็นของฝรั่งเนาะเป็นฝรั่ง ฝรั่งมัน
อัดเราได้ฝรั่งเขาเลยสนหัวเจ้าเลย
ฝรั่งมันใจจะบ่
<laughs> โอ้ตะเวนมาละมานเนี่ยตะเวนได้เห็นของใหญ่เลยนี่
บ่ใหญ่บ่ได้หรอกมาซ้ำตก13 โลเท่านั้นหรอก
โอ้ยเมื่อกูเศร้านี่4-5 โลมันเลยมันขึ้น
3 โล
ว่า
ผมเอานี่หัวล่างนี่เลย
โอ้
ตักมันเบิดตักมันนี่น้อยเลย ยกเนื้อผมรถ
มันตัวใหญ่แล้วจะบ่เข้าจะเชื่อนี่
3 โล มันมีเหือตายเลยใช่ไหม
ว่า
เอาเหือล่องมาตามเลยนะ แล้วก็ล่ะ อันนี้อยู่บนเสี่ยงเขาอยากมาเดี๋ยวนี้ไม่ไหลนะ ก็ไปเอาของมา ไปเอาปืนมันให้มันยอมดีๆ ให้มันขึ้นเหนือน้ำผมคืออยู่ มันน้อยบ่นานดอกอันนี้ขึ้นมานะ
ประคบ
โอ้ประคบยัง
ครบอยู่ครบไงครบไง
ลงตักลงตักอย่าเพิ่งเห็นมันเข้ามาก่อนเห็นมันส่วนมันใจเย็นใจเย็น
มันเบิดแห้งเลยเดี๋ยวมันก็เบิดแห้งเองแหละ
บอกไปฮ้อนบ่ได้ ไปฮ้อนมันสะบัดบาเดียวได้ป่าพุ่นว่าปลาโคบโอ้ยปลาข้าวอันนี้
ครบไงครบไง
ตักไปบ่นี่
ตักเลยตักตักซ้อนหัวเด้อ
เคยตักอยู่น่ะ
เดี๋ยว
มันมาก่อน
เอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เอายาก็คู่อยู่แล้วนี่ ชื่ออะไร
เรียบร้อย อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันเคาะมันเคาะมันเคาะ เอาเขาเอาเขาเอาเขา โอ
โอ้ย้ มันก็ต้องบ่พอ เรื่องยัง
4 โลเลยนี่ ปลากูเศร้านี่แล้วนี่
ขอบคุณครับโอ้ย
4 โลเลยบ่ โอ้โห ตัวเมื่อเช้านี่แหล้วเนี่ย
ว้า
โอ้ยแอดเห็ดคักอีหลีเว้ย
ผมว่าแล้ววิไฟตา ว่าถึงว่าปลาข้าวโมเมนต์หามึงไงปักเอาครีมมันหนีบเนาะเนาะ
บ่ได้เอาคลิปมา
อันนี้ครีมปักแล้ว
เดี๋ยวไปยืมแล้วก่อน
เนาะสามเลย
3 4 5นี่แล้ว
สามขึ้น
เขาว่าซีเขาว่า
ว้าเพิ่งเห็นปลาคุกไงผมเคยเห็นปลาใหญ่พี่เครือ
ใหญ่สุดประมาณ4 โล ตามวิชาการ
เคยเห็นใหญ่
เจ้าพญาสิใหญ่จะ แบบนี้เลยเจ้าพญาน่ะ บ้านเฮามันเสร็จมองหมด เออเอาขึ้นมาถ่ายรูปไปเด้อ
โอ้ย
โอ้โหได้การอีหลีเว้ย
ฝีมือบอกก๊อก
ว้า3 บาท
เฮ้ย3 บาทมาแล้วมันมีมึงตายเนอะ
<laughs> โอ้ถ่ายคนบ่เบิดพูดเลย กลับบ้านเลยอย่างนี้น่ะ <laughs>
บอกก๊อก บอกก๊อกตีตั้งนาน
ตีไปสมองยังมากินโอ้โหแอดมา3 บาท พระเจ้ามายุติธรรมเลย <laughs>
ว่าเอา
โอ้ยมันฝีมือหลายกว่าเฮาหลายอันนี้บังแอดเนี่ยเว้ย
คนละเกียรตินะกองเนาะ
เออ แต่อย่าเอายังผูกมันนี่
ว่าตัวนี้ว่ามันเคยหลุดก่อน
โอ้ มันใหญ่สำนี้
ตัวใหม่ในกองเนาะแต่ก็ต้องมันจะตื้นอยู่ตรงต้อง
มันขึ้น ถึงหน่อยไป
ว่ากูสะดุ้งตื่นแล้วกูปากข้าวห้ามเลยว่ะ
ตีอีกตีอีก
บ่
ผูกก้อนผูกก้อนบ่
ให้ตัวเอาก้อนรถตัวนี้คุ้มแล้วแหละเอาไหมเอาไหม
เอาเพียงตีจนเมื่อยไปเลย
ให้ตีอยู่บนมือเนาะ
เอาก็มา
ให้ตี อยู่บนมือ
เอาก็มาวางสมอง
บอก
ตี ให้ตีอีกอาทิตย์หนึ่งก็บ่ได้
ทำอยู่เลยนี่
เห็นคือลำเทยเลย
ว้าพวกพี่ลึกพี่เหลือเห็นปลา
โยโต13โลค่อยก็มาอุ้มขึ้นให้เจ้า
ปลานึกว่าปลาโคกนึกว่าปลาขาว
ประคบใหญ่สุด4 โล 4-5 โล
สงสัย
อยู่ที่เดียวกันแกตีไปไกลไหม ตีไปไกลไหม
บ่แล้วเลาะล่างนี่เลย
โอ้ย ตีไปชั่วโมงล้อลาง ไอแอดมาเล่นทีเดียว <laughs> โอ้ไล่ขนาดเลย
ดีไหมวะ
ฝีมือแล้ว
ก็ต้องยอมรับในกองเนาะ
ย่อมเลยย่อมจะถึงแล้ว
ต้องยอมรับ
<laughs> ย่อมแต่มือนั่นแหละ
ต้องยอมรับในกองเลย
โอ้
ดูนี่กับมือ ผมมีขาดเสื้อ
เบิ่งซ้ายดีๆเด้อ
บอยหู ขาดเสื้อ
ดึงมาแต่ตัวไพ่พุ่นนะ
เอาเสื้อ
เพื่อสายเก่าเฮ็ดได้ไง ใหญ่ไหม เร็วเร็ว
สุดยอด
โอ้
โอ้เอาจนได้
กินอะไร กุ้งเหรอ
ไม่เดือน
โอ้ สวยเว้ย
พูดเลย นั่งอยู่ตรงนี้พอดีเสร็จโดน
โชคดีเนาะไม่
โอ้ดีกว่าไอ้แค่อีก
ถ้าอยู่ไกลนะไม่ได้นะ
ดีกว่าไอ้แค่อีก
สวยเลย
โอ้ดีกว่าไอ้แค่อีกดีแล้วเชือกมันปื๊ดเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้เปิดหน้ารอบด้วย
โอ้
เปิดหน้ารอบไม่ได้กินเลยเนี่ย
โชคดีว่ะตะวัดมาไม่ได้เลย
บอกแล้วว่าจะได้ต้มยำปลาคังปลาที่ โอ้ยเจอไปเรื่อยไปไม่รอดเลย
ดูลมแล้ว ไม่น่าจะกินเบ็ดเนาะ
ออกมา
มันโยกเนาะ
เข้ามุมปาก
คลื่นขนาดนี้ยังกินอยู่
ได้เลยเนี่ย